เส้นพวกเอ็นมันรัดมันลึงมันแข็งมากเลยนะ ที่เป็นคราวที่แล้วสี่ห้าวันผ่านมาเป็นลักษณะเดียวกันอันนี้ก็เป็นลักษณะนั้น เวลามันจะเป็น มันเป็นอยู่ลึกๆนะ ปวดระบมภายใน คืนนี้หกทุ่มพอดี มันแสดงขึ้นมา กำลังฟ้ากระหึ่มกระหึ่ม เลยเป็นตั้งแต่คืนนี้จนกระทั่งหัวเช้านี้เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่สั่งดีนะ ยังเป็นของมันอยู่งั้น ของเราที่ส่ง เองจันก็เตรียมพร้อมไปหมดแล้วนี่ที่ศาลาใหญ่ เมื่อวานตอนเย็นเราออกไปดู ความเรียบร้อย จัดไปเรียบร้อยหมดแล้ว พอฉันเสร็จแล้วก็ออกเลย นี่แหละช่วยโลกเข้าใจไหมล่ะทำพระพุทธเจ้า ทำช่วยโลก ทำพระพุทธเจ้าช่วยโลกเป็นอย่างนั้นนะ ไม่มีอะไรขัดข้อง การช่วยเหลือกันทั่วโลกดินแดน ประสงค์กันทั้งนั้น ไม่มีใครขัดในหัวใจแม้รายเดียว การช่วยเหลือเกื้อกูลกันสำหรับโลกที่อยู่ร่วมกัน เป็นความชอบธรรม ศาสดาองค์เอกพาดำเนินมาอย่างนี้ ที่ว่ามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพานินัง พระพุทธเจ้าทรงพระเมตตามหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ทำประโยชน์แก่โลกหาประมาณไม่ได้เลย นี่แหละองค์ศาสดา เพราะนั้นการเสียสละนี้ <coughs> โลกทั้งโลกจะอยู่ร่วมกันเป็นผาสุกได้ด้วยความเสียสละนะ ท่านทั้งหลายให้จำเอาไว้อย่ามีแต่กวาดต้อนเข้ามากวาดต้อนเข้ามา อะไรก็กวาดต้อนเข้ามาเป็นประเทศใหญ่เท่าไรยิ่งกวาดต้อนเอาตับเอาปอด คนทั้งประเทศทั้งโลกเข้ามาใส่ตับปอดของตัวเองนี่เรียกว่าเป็นยักษ์เป็นผีประเทศใหญ่เท่าไรยิ่งเป็นยักษ์เป็นผีอันใหญ่โต <coughs> ขัดกันกับธรรมอย่างยิ่ง ธรรมนั้นใหญ่เท่าไรยิ่งเป็นความชุ่มเย็น ประเทศใหญ่เท่าไร จิตใจยิ่งมีธรรมภายในจิตใจเฉลี่ยเผื่อแผ่ให้ถึงกันหมด นั่นแหละที่โลกอยู่ร่วมกันเป็นสุขทั้งนั้นนะ การเสียสละไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเป็นความ <coughs> เชิดชูจิตใจของโลกให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขทั่วหน้ากันและประสานความไว้วางใจซึ่งกันและกันจากความเสียสละจากเมตตาธรรม เดี๋ยวพระก็จำเอาไว้ ในโลกของเรานี้ <coughs> มี ประเทศใหญ่ๆใหญ่ๆมี นั่นละประมวลสมบัติทั้งหลายที่อยู่ในประเทศนั้นนั้นนั้นออกเฉลี่ยเผื่อแผ่กันทั่วโลก โลกจะได้มีความสงบร่มเย็นจะล่ำลือไปด้วย ความเสียสละและความร่มเย็นจากการเสียสละทั่วหน้ากันนะนี่ใครก็มีแต่จะกอบจะโกยจะกอบจะโกย หาความสุขไม่มีในโลกทั้งโลกหาความสุขแก่หัวใจสัตว์โลกไม่มีเพราะความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ตัว นั่นแหละคำว่าความเห็นแก่ตัวคือกิเลสตัวเป้งๆตัวใหญ่ๆตัวยักษ์ตัวมารกินหมดกินไม่เลือกกินไม่เลือกนี่คือกิเลส ธรรมนั้นแบ่งสรรปันส่วนให้ทั่วถึงกันหมด เมตตาเรากับเมตตาเขาหัวใจดวงเดียวกันความสุขความทุกข์ สัมผัสสัมพันธ์อยู่ด้วยกันรู้ด้วยกัน สิ่งใดบกพร่อง มันก็รู้อยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นรวมลงแล้วจึงว่าโลกนี้พึ่งกัน ต่างคนต่างพึ่งกันไม่ใช่อยู่อัตโนนาโถคนเดียวได้อยู่ไม่ได้นะโลกมีมากมีน้อยก็อยู่เป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นกลุ่มเป็นคณะไป อาศัยซึ่งกันและกันเป็น ท่าน เรียกว่าพึ่งกัน จะขอให้มีสิ่งที่เสียสละพึ่งกัน ความหวังจะอยู่ที่การ ได้รับจากการเสียสละนั่นแหละเป็นความสุขร่มเย็นเป็นสุขนั่นแหละเช่นอย่างว่านี้นะฉันเสร็จแล้วเราก็จะไปสงเคราะห์พี่น้อง ชาวเวียงจันทร์ประเทศลาวนี่คือใคร นี่สัตว์เพสัตตานว่าสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นฟังที่ละ หวังความ หวังอาศัยผู้อื่นผู้อื่น เหมือนกันหมด ไม่ว่าจะโลกใดอยู่ที่ใด หวังพึ่งกันทั้งนั้นนี่ เมื่อได้รับความพึ่งพิงความสงบร่มเย็นความชื่นใจมีมาด้วยกัน ที่เราทำอย่างนี้ทำโดยโดยธรรม จะเหลือให้ถึงกันหมดทีเดียวเลยเป็นสุขเป็นสุขอยู่ที่ไหนเราไม่ต้องไปถามนะไอชาติชั้นวรรณะมันเอามาเหยียบกันไม่เกิดประโยชน์อะไรพวกนี้เป็นพวก หอกพวกหลาทิ่มแทงหัวใจซึ่งกันและกัน ยกตนเหยียบท่านยกตนเหยียบเขา ว่าตนนี้ยิ่งใหญ่และเหยียบผู้น้อยนี่ล่ะตัวกิเลสตัวเพ่งๆสัพเพสตานว่าสัตว์ทั้งหลายคำเดียวเท่านั้นสัตว์โลกทุกตัวสัตว์มีกรรมเป็นของตนด้วยกันนั่น แล้วจะไปตำหนิใครได้ลงคอ เมื่อเป็นต่างต่างคนต่างมีกรรมเป็นของตนด้วยกันแล้วต่างคนก็ต่างช่วยเหลือกันที่จะช่วยเหลือได้ในในฐานะใด อย่างนั้นถึงถูกต้องอย่าไปอยู่ถูกอย่าถามกันผิดมากเร็วมากใครเป็นคนไปดูถูกอย่าถามก็เห็นว่าตัวนี้สูงและยิ่งใหญ่มันใหญ่ตั้งแต่ ลมปากใหญ่ตั้งแต่ทิฏฐิมานะความเดือดร้อนมันใหญ่เผาโลกไปเลยไม่รู้ตัว อันนี้ความใหญ่อันนี้เป็นฟืนเป็นไฟนะ ให้มองเห็นกันด้วยความเมตตาสงสารเฉลี่ยเผื่อแผ่ช่วยกันช่วยกัน สนิทกันหมดคนเรานะ อย่าไปถามหาชาติชั้นวรรณะถามหากิริยาการแสดงออกต่อกันดีหรือเลว ถ้าแสดงออกเป็นความความดีแล้วสนิทกันทันทีถ้าเลวแล้วเป็นภัยแม้ที่สุดผัวกับเมียก็ทะเลาะกัน ถ้าเป็นภัยต่อกันลูกเต้าหลานเหลนในครอบครัวเป็นภัยต่อกันถ้าแสดงผิด อาจผิดธรรมนั่นถ้าแสดงถูกอาจถูกทำไม่ว่าใกล้ว่าไกลประสานกันเข้าได้หมดนั่นแหละคือธรรมทำไปที่ไหนประสานให้เหนียวแน่นมั่นคงไม่ใช่ไปทำลายนะทำไปเป็นเครื่องประสานแต่กิเลสไปทำลายเที่ยวหายุแย่ก่อกวน เขาทำดีเราทำไม่ได้ไป กีดไปขวางเขาไปโจมตีเขาท่านั่นท่านี่พวกนี้พวกบัดซบ เข้าใจไหม หาตั้งแต่ความเลวร้ายใส่คนที่เขาทำดีทำดีตัวเลวร้ายขนาดไหนไม่มองดูตัวของเราคนที่นี่เลวที่สุด เลวก็หมาจำหมดนะอย่าเอา วิชากิริยานี้มาใช้มันจะเลวยิ่งกว่าหมาเข้าใจเหลือให้เอาวิชามนุษย์ เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันอย่าดูถูกอย่าหยามกัน ทุกคนมีกรรมด้วยกันพอตัวแล้วพอตัวแล้วไปดูถูกเขาหาอะไร มีกรรมเต็มตัวทุกคนทุกคนมีแต่จะช่วยช่วยแบ่งเบากันเท่านั้นให้ขอเบาลงว่าถ้าจะช่วยในฐานะใดก็จะได้ช่วยให้แบ่งเบาลงเท่านั้นถูกต้องนะจะไม่ดี เดี๋ยวถึงแปดโมง วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ก็สาม
กราบเรียนรายการวันนี้ไหมครับ
ฮะ
กราบเรียนรายการที่ไปสงเคราะห์ที่เวียงจันทร์วันนี้นะครับยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสี่เก้า หนึ่งข้าวสารเหนียว สองพันถุงถุงละสิบสองกิโล ข้าวสารเจ้า พันถุงถุงละสิบสองกิโล ปลากระป๋อง พันกล่อง น้ำปลาห้าร้อยโหลน้ำมันพืชห้าร้อยโหลขนมปังห้าร้อยปิ๊บ วุ้นเส้นห้าร้อยกล่อง
เออ
วุ้นเส้นครับ
เออ
กล่อง
เออ
ผ้าขาวม้วนใหญ่ยี่สิบสามม้วน ชนิดพับสามร้อยเก้าสิบพับ รถยานพาหนะที่บรรทุกไป เป็นรถพ่วงสองคัน เป็นรถเทรลเลอร์หนึ่งคัน รถตู้สองคันรถกระบะ ห้าคัน รถสิบล้อที่บรรทุกข้าวมาหลวงผีของ สมหมายนะครับอีกหนึ่งคัน หมดแล้วครับ
ถ้าด้วยสมหมายคือว่า พันห้าร้อยสอง
ครับ
แล้วก็สองที่สองกิโล
ครับก็เอารถไปเลยครับ
พันห้าร้อยของเราเท่าไหร่ทางอื่นทางยากยาวเท่าไหร่
ก็รถรถเทเล่หนึ่งคันรถพ่วงสองคันของหลวงตาสาม สามสามคันใหญ่ๆ แล้วก็รถกระบะ
แล้วก็
กระบะเล็กห้าคัน
ก็จำนวนกี่ถุงมา
รถตู้สองคัน นี่ฮะรายการนี้ฮะ
คือเราสั่งแล้วสั่งตายตัวแล้ว
เข้า
แต่เวลาเราทราบทีหลังว่าเขาจัดอะไรไว้เลยไม่แน่อย่างนี้นะ เราจัดเราสั่งเรียบร้อยแล้วเขาสาร
สมหมายรวมนี้ไหม
เขาเชื่อก็บอกเขา
ต่างหากเหรอ
บวกก็ เสียก็หมาย
ต่างหากว่า
พันห้าร้อยของเราก็พันห้าร้อยไปสามพันแต่ว่า แต่ที่ผลตามหลังมันไม่ทราบมันผิดมันพลาดไป คือข้าวข้าวเหนียวมากกว่าข้าวเจ้า ข้าวเหนียวพันพันห้าข้าวข้าวเจ้าเพียงห้าร้อยข้าวเหนียวหนึ่งพัน เออมันก็พวกคนประชาชนจะไปรออยู่ที่อย่างว่า ที่ว่าไปรอที่อย่าง มาก พวกคือไปก่อนไปหลังเขาก็ไป ที่อย่างที่อย่าง ข้าพเจ้าก็ทราบประตัวเราแล้วส่งข่าวไปให้ทราบแล้ว วันที่ยี่สิบเจ็ดวันนี้บอก เนี่ย มีเราที่จะน้ำตาลไปประมาณสักห้าร้อยกระสอบ แกพอดีไปขัดข้องกับกฎหมาย คือ เวลานี้น้ำตาลเรา ในเมืองไทยเรามีน้อยมากไม่พออยู่พอกินในเมืองไทย จึงกฎหมายจึงห้ามไว้ไม่ให้ส่งออกไปเมืองนอกเมืองนาเมืองไหนก็ตาม ให้กินแต่เมืองเมืองไทยเข้าใจไหม ถ้ามันถ้ามันไม่พอกินฟาดหมดทั้งกระสอบปานเลยก็ได้เข้าใจไหมกินกินน้ำตาลก็กินกระสอบด้วยถ้ามันไม่พอ หากยังไม่พออีกบอกมาให้หลวงตาบัว นี่เราก็เลยแยกน้ำตาลไปสองกระสอบสองถุงตามนี้ติดติดแนบไปซะแล้ว ไม่เกี่ยวกับ กฎหมายบ้านเมืองเพราะเป็น กายการติดติดโรคไปเหมือนกายการอื่นๆส่วนใหญ่เราไม่เอาละ คือปฏิบัติตามกฎหมายกฎหมายชอบธรรมแล้ว แล้ว กฎหมายประจักษ์ธรรม มันเป็นกฎหมาย เพราะงั้นจึงต้องเคารพ เดี๋ยวตกลงก็จะได้น้ำตาลไปเพียงสองกระสอบ พอไม่ให้เสียลวดได้ว่ะ เราไปเสียทีสี่น้อยไป จะยิ่งได้ไปเพียงสองสองกระสอบกระสอบละห้าสิบกิโลด้วยนะไม่ได้เต็มบาทนะ ก็ไปเอาอยู่ มันก็กล่าวว่าประมาณเรียบร้อยก็คงจะสามโมงพอดีออกนะ ของเสียไปว่าไอ้ยอดจะไกลจะไปก่อนก็หลังพวกว่าบรรทุกได้ตกลงแล้วจักรวาล ไปรอที่ใหญ่เลยบอก ใครไปก่อนไปหลังไปรอที่ใหญ่ เราได้เวลาเราก็ไปของเราเอง ก็สั่งเสียแล้วเมื่อวาน ตอนไปจัดของ มันจะจัดของขึ้นรถ เขาคงจัดอย่างนั้นแหละ มาให้ จากประเทศลาวซึ่ง เป็นเพื่อทุกเกิดแก่ตายแล้วกันได้ทั้งสิ้นนั้นให้ยิ้มแย้มแจ่มใสทั่วประเทศกันวันวันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใส กับบรรดาพี่น้องทั้งหลายทางประเทศไทยเราแขนซ้ายแขนขวาคือประเทศลาวกับประเทศไทย ที่เรียกแขนซ้ายแขนขวาทำอะไรกันไม่ได้ เป็นแขนซ้ายแขนขวามาดั้งเดิม อืม ทางนู้นยากจนมากจะสร้างที่ที่แขนขวาจะช่วยได้เลยก็ช่วยกันไปช่วยกันไปอย่างนั้น สำหรับแม่ตาที่เราจะเอาจุดเวียงจันทร์ก่อน คือคือเวียงจันทร์นี่จะให้ครบ ที่ที่ช่วยไปแล้วสิบหกล้านเลย
ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น
เออ
สามพันสี่สิบบาทครับ
อันนี้หมายถึงตาตาเรื่อง ไปวันนี้ก็จะไปตาไปอีกทีขาดอะไรอะไรเราจะนำมาหมดบัญชี สั่งทั้งนี้ไป ให้พอที่เราเราตั้งจุดไปแล้วนี่คือบุรีรัมย์ เพชรบูรณ์ พิษณุโลก อุตรดิตถ์เวียงจันทน์ห้าแห่งนี้เราจะพยายามให้พอเหมือนกันหมดนะ เพราะเป็นตาเป็นสำคัญมากทีเดียวจะค่อยไล่เรียกไปตามกำลังทรัพย์สมบัติของเราที่มีมากมีน้อย เราจะพยายามทำไปนี่เริ่มตั้งแล้วล่ะ สั่งแล้วบุรีรัมย์ก็เริ่มสั่งหกล้านแล้วเพชรบูรณ์สี่ล้าน
สุโลก
พิษณุโลก
เก้าล้านห้าหมื่นครับ
เออเก้าล้านห้าหมื่น เออ
อุตรดิตถ์ห้าล้านแปดแสนครับอุตรดิตถ์
เออ อุตรดิตถ์ห้าล้านแปดแสน นี่ที่ที่สั่งแล้วนะเวลาสั่งแล้ว ส่วนอุดรโอส่วนเวียงจันทน์เราให้แต่สุดก่อนมาแล้วเป็นที่หกล้าน คราวนี้ก็จะไปดูบัญชี ขาดเหลืออะไรเราจะนำบัญชีออกมาพิจารณาแล้วจะให้ครบตา ให้ครบเหมือนกันหมดคือห้าหน่วย ห้าหน่วยห้าจุด บุรีรัมย์ เพชรบูรณ์เพชรโลกอุตรดิตถ์เวียงจันทน์ให้ครบหมดกันหมดเลย ห้าจุดนี้นะ ให้พอ เดี๋ยวจะแหละกันเดียวก็พอละ เมืองไทยเรามันเป็นเมืองใหญ่กว่าต้องได้มากมาย ทั้งนั้นเอาเพียงเท่านั้นก่อนละ แต่ก่อนไม่มี มีได้เข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้น ดีกว่าไม่มี เอาแค่นี้ก่อน เราจะพยายามช่วยพี่น้องทั้งหลายจนกระทั่งชีวิตหาไม่เลย ช่วยด้วยความเต็มอกเต็มใจเต็มธรรมล้วนๆภายในจิตใจ เรื่องมลทินนี้ไม่มีในเมตตาธรรมไม่มี ไม่ว่ามากว่าน้อยของที่ท่านทั้งหลายบริจาคผ่านเหล่านี้ออกด้วยความบริสุทธิ์ล้วนๆล้วนๆเพราะทำเมตตาธรรมพาให้บริสุทธิ์ ทุกอย่างออกด้วยความบริสุทธิ์ใจ หมดเลยจ้ะ ไม่ว่าจะแง่ใดแง่ไร ตั้งแต่ทองคำลงมา ทองคำก็ร้อยทั้งร้อยเข้าหมดเข้าหมดเข้าหมดส่วนดอลลาร์เราได้แบ่งเข้าเพียงสิบล้านสองแสนกว่า ดอลลาร์ละนี่เราก็ประกาศแล้วเนี่ย พอถึงที่นี้ต่อจากนี้ไปที่ดอลลาร์จะไม่เข้านะเราบอกเพราะเงินไทยเราหลังจากการช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยยุติลงแล้วเงินไทยจะไม่พอเพราะความยากจนของคนไทยเราทั่วประเทศไม่ได้โบกบ้างเลยเราว่าเราจะต้องหมุนเอาเงินดอลลาร์นี่เขามัน ช่วยเงินไทย ก็ทำอย่างนั้น เราทำอะไรเราพิจารณาเรียบร้อยแล้วเราค่อยสั่งออกมานะไม่ได้สั่งสุ่มสี่สุ่มห้านะ เป็นให้เป็นไปตามนั้นตามนั้น ที่เราพิจารณาเรียบร้อยแล้วว่าเป็นธรรมนะพูดง่ายๆแล้วก็ออกตามนั้นตามนั้นเนี่ยดอลลาร์จึงจึงไม่ได้เข้ากับหลวงละ มาหนุนช่วยเงินไทย มีอะไรออกทางนี้แหละ เพราะเงินไทยบุกบ้าว่าไม่พอ ต้องเอาดอลลาร์เข้ามาช่วยมาช่วยเลย แต่สำหรับทองคำร้อยทั้งร้อยตลอดไปเลย ไม่ไม่มีอะไรแตะต้องได้เลยอันนี้เราสั่งขาดเลยตั้งแต่ต้นมาเม็ดสีเม็ดทรายหนึ่งไม่ให้มีที่จะเข้าไปแทรกให้เป็นความมัวหมองอะไรบกพร่องอะไร ในทองคำนี่ไม่ให้มีตลอดมา เวลานี้กำลังก็ได้สิบเอ็ดตัน เกือบจะสามร้อยกิโลแล้วมาเหรอ รวมทั้งหมด
เขา
เหรอ
ก็คลังหลวงสิบเอ็ดตันสามสิบเจ็ดกิโลครึ่งครับ
เออ
ส่วน
อันนี้เข้าแล้วเนี่ย
ครับเอาแล้วที่ส่วนน้ำไหลซึม ต้องต้องยอดทางนู้นแล้วครับ
สอง สองสองสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
มันสองร้อยกว่า
สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเจ้าค่ะ
เออ
ที่ที่ไหลซึมนะ
เออสองร้อยเจ็ดสิบ
เจ้าค่ะ
นั่น
ก็เป็นสามร้อย
มันรวมทั้งหมดมันจะน่าจะถึงสามร้อยมั้งฮะ
ก็สิบ ก็รวมกับอีกสามสิบเจ็ดกิโลครึ่งก็ได้สามร้อย
สามร้อยพอดี
สามร้อยกับแปดกิโล
เออเออได้ เป็นสามร้อยแล้วนะ
เจ้าค่ะ
นั่น ชีวิตต้นจะสามร้อยกิโลแล้วเวลาดูทองคำเรา นี่เวลาเราไปกรุงเทพก็ขนไปกรุงเทพ ทองคำเก็บไว้ที่ตู้ดีรภัย อุดรกรุงเทพ เราเช่าตู้ดีรภัยที่ราคาเราไว้เรียบร้อยทางนี้เราเข้าตู้ดีรภัยไปถึงถึงเวลาไปก็เอาไปเลยเอาไปเลย เราจะช่วยพี่น้องทั้งหลายในเวลามีชีวิตอยู่นี่ ช่วยเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่มีอะไรเหลือติดตัวหลวงตาบัวเลยนะบอกโกงไม่มีไม่ให้มี เราจะช่วยโลกทั้งหมดเลยคิดดูที่เวลาเราตายนี่นะเขาบริจาคทานมาเพื่อเผาศพเผาเมรุเราเลยนะเงินทั้งหมดนี้ตั้งกรรมการกึกขึ้นเลยรับผิดชอบทั้งหมดเงินจำนวนนี้ไม่ให้ใครมาแตะต้องจะไปสร้างอันนั้นรู้ๆละลาฟูหัวฟ้าเพื่อ ไอ้ศพเน่าแฝของหลวงตาบัวไม่ให้ทำระบอกโกง นี่หีบตอนนั้นใส่ลงไปนะเท่านั้นพออย่ามาทำหรูๆลาฟ้าซึ่งสมบัติเหล่านี้จะเป็นประโยชน์แก่ชาติขนาดไหนเอามาช่วยช่วยทำไมใช่ไหม นี่นี่เขาก็สั่งไม่ให้ทำ ขนเข้ามาหมดได้สลายแล้วก็ ซื้อทองคำเข้าสู่คลังหลวงไปเวลาสุดท้ายเลิกไปเลยพูดจริงๆเลิกโดยเด็ดขาดซะด้วย พูดถึงเรื่องการช่วยด้วยกิริยาอย่างนี้ไม่มีแล้วเราจะช่วยแต่เวลามีชีวิตอยู่นี้มีเท่าไหร่เอาช่วยเต็มเม็ดเต็มหน่วยมีเท่าไหร่เอาเลยเอาเลยไม่ถอยเพราะเราพอทุกอย่างแล้ว เราช่วยโลกด้วยความเมตตาและความพอในหัวใจทุกอย่างนี่แหละธรรมท่านอะไรฟัง ทำปฏิบัติลงไปแล้วพอถึงขั้นพอแล้วอะไรน้ำที่ไหนมาเทเหมือนน้ำเต็มแก้วเอาน้ำมามาเทลดออกลดออกเอาน้ำมหาสมุทรมาเทก็ลดออกนะ น้ำที่เต็มแก้วใจกับธรรมเป็นเดียวกันแล้วเต็มแล้วนะ เต็มอัดเต็มธรรมเต็มใจแล้วล้นหมด คำว่าพอก็พออย่างเลิศเลยซะด้วยไม่ใช่พอธรรมดานะ พออย่างเลิศเลยนี่เราก็พอแล้วพูดให้มันชัดเจนตอนก่อนที่เราจะตายบอกว่าเราไม่มีอะไรบกพร่องแล้วที่ปฏิบัติต่อโลกนี่เราไม่มี เราพิจารณาทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับผู้ใด ทั้งพระทั้งฆราวาสประชาชนหญิงชายเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรเราจะไม่ให้มีพิษเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนนั้นเลย เกี่ยวกับเรื่องของเรานะจะให้มีแต่คุณมากน้อยเป็นลำดับลำดาไปเท่านั้น เขาจิตนี่ไม่มีโทษแล้ว มีแต่คุณล้วนๆล้วนๆออกมากออกน้อยเป็นคุณทั้งหมดเลย นี่เราพูดให้อย่างชัดเจน เมื่อจิต เป็นคุณล้วนๆแล้วจะเอาโทษมาจากไหนโทษทั้งหมดมันไปจากจิตนะมัวหมองไปจากจิตอะไรไปจากจิตถ้ากิเลสคือตัวมัวหมองตัวมืดตื้อตัวเป็นภัยออกหมดแล้วจ้าเลยที่นี้ไม่มีอะไรเข้าไปแฝงละมีแต่ มีแต่คุณล้วนๆล้วนๆเลย เราจะทำอะไรกับผู้ใดก็ตามเราเราพิจารณาเต็มหัวใจแล้วเราค่อยออกค่อยออกนะเราไม่ได้ทำสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วมีข้อแม้ข้อแม้มาแก้อย่างนั้นไม่ได้ เราพิจารณาเรียบร้อยแล้วสมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้วออกปุ๊บออกปุ๊บออกปุ๊บเลย นี่เราปฏิบัติตัวเราก็ปฏิบัติมาอย่างนั้น แล้วปฏิบัติต่อโลกก็เป็นแบบเดียวกันซึ่งเป็นแบบธรรมล้วนๆเหมือนกันหมดเลย จะทำให้สมบูรณ์แบบ โลกได้เป็นประโยชน์แก่จากเราแล้วขอให้ได้เป็นคติเครื่องเตือนใจแก่พี่น้องทั้งหลายทั่วไปด้วยนะอืมเราได้พยายามสละเต็มกำลังความสามารถ เวลาเราออกปฏิบัติก็เคยเล่าให้ฟังแล้วไปคนเดียว ไม่ยุ่งกับใครเลยฟาดกันเลยป่าช้าอยู่กับเราคนเดียว คำเป็นคำตายอยู่กับเราคนเดียวนะเอาขนาดนั้นละ เอาถึงเวลาตายเอาตายมันไม่มีถอยครับว่าถอยไม่มี นี่เอาเต็มเดียวจนกระทั่งได้เต็มผลเป็นที่พอใจทุกอย่างแล้วนี่ก็ค่อยขยายออกละช่วยโลก ค่อยขยายออกขยายออกเบื้องต้นก็ช่วยพระซะก่อน พระวงกรรมฐานเนี่ยจะได้ฟังธรรมะเด็ดๆเผ็ดๆร้อนๆจากเราที่ศาลา จากนั้นก็ค่อยกระจายกระจายกระจายไปเรื่อยจนกระทั่งทุกวันนี้ นี่ธรรมที่เกิดมาจากการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่ผิดพลาดและผลเกิดขึ้นมาเป็นที่พอใจอย่างนี้ เวลาออกแสดงต่อโลกก็เป็นที่พอใจต่อโลกทั่วๆไป เราทำให้เต็มไม่เต็มหน่วยในเวลานี้ ไม่นานละมันจะตายเหมือนโลกทั่วๆไปเวลาจะก่อนตายนี่ควรจะทำประโยชน์อะไรให้โลกเอาทำ ทำลงไปเสียเวลาดีสำหรับตัวเราเองเราพอทุกอย่างไม่เอาอะไรทั้งนั้นแหละไม่เอา พอ พอทุกอย่าง มีแต่ความเมตตาสงสารโลกไปที่ไหนห่วงหน้าห่วงหลังห่วงแต่โลกที่บกพร่องนั่นแหละไม่ใช่ถ้าสมบูรณ์แล้วไม่ห่วงกัน พระอรหันต์ท่านไม่ห่วงกันไม่มีห่วงกันเลยบท เรื่องที่จะมาห่วงกันไม่มีในพระอรหันต์สมบูรณ์แบบเต็มหัวใจด้วยกัน ที่เกี่ยวกับห้องก็เกี่ยวกับเรื่องความห่วงก็เกี่ยวกับธาตุกับขันธ์โลกอันนี้เป็นโลกอนิจจัง หาความสมบูรณ์พูนผลไม่ได้มันต้องบกพร่องตลอดเวลา ต้องจะช่วยกันไปอย่างนี้นะ เออแล้วอย่างเราจะกะว่าออกเวลาเท่าไหร่ประมาณ แล้วสามโมงนะ สามโมงออกละ ใครจะไปก่อนไปหลังให้ไปเลยนะ ใครอยากไปก่อนไปหลังให้ไปเลยนี่ถึงเวลาแล้วแล้วเราก็ออกของเราไปส่วนรถที่บรรทุกแล้วเขาจะไปของเขาก็ไปสั่งไว้แล้วตั้งแต่วานนี่ แล้วออกตอนบ่ายเมื่อวาน ไปดูของจัดเรียบร้อยแล้วนี่สั่งไว้เลยถ้าสมควรจะออกเมื่อไรให้ออกไปรอกันที่ด่านเราว่างั้นเลย ไม่ว่ารถประเภทใดที่บรรทุกของที่ไปให้ไปรอที่ด่าน เราสั่งเรียบร้อยแล้วเมื่อถึงเวลาเราก็ไปของเราเองเท่านั้นแหละงั้นต่อไปนี้ให้พรแล้วมีอะไรล่ะ
ผมติดกันเทศหนึ่งพันครับ
เออฮะ
ผมของผมหนึ่งพันครับหัวหน้ากองห้าร้อย
เหลือ
แล้วนี่กนกกร ส่องสว่างสองพันบาทครับ
เออ มาติดมาเถอะ แล้วว่าพอพอแล้วแต่ใครให้มาความมาความมานะมันเป็นยังไง พอแบบหลวงตามันเป็นยังไงเราพอแล้วทุกอย่างเราเอาอะไรใครให้มาความมาความมามันพอยังไงอย่างนั้นเหรอ
หลวงตาเจ้าค่ะเขาจะ ทำศูนย์ดวงตาเจ้าค่ะ
เออ เอามาเถอะ เอาว่าว่า
นะครับ
เฮ้
รถที่บรรทุกของไปเวียงจันทร์ เจ้าของเขา ไม่คิดค่าบรรทุกขนส่งเขาทำบุญกับหลวงตาทั้งหมดครับ
เออเราขอ ขอบคุณอนุโมทนากับศรัทธาสลาที่
สาธุ
ร่วมกันบริจาคคราวนี้ด้วยมีรถเป็นสำคัญ รถขนสิ่งของไปนี่ไม่ไม่คิดค่าอะไรเลยร่วมทำบุญด้วยกันกับหลวงตาหมดขออนุโมทนาด้วยโดยทั่วกันนะ เออเอาเสร็จแล้วจะให้พร
ครับ
เอาใครจะบริจาคมาก็มา เดี๋ยวนี้ยังมันยังระบบอยู่นะร่างกายมันทราบเป็นอะไร
ขอบคุณชั้นข้างเลย
เราก็หาเหตุผลไม่ได้ เป็นมาตั้งแต่สี่ห้าวันผ่านแล้วที่ประคบยา ดังนั้นนึกว่าหายไปแล้วไม่หาย เมื่อคืนนี้หกทุ่ม เริ่มขึ้นภายใน ระบมหมดเลย จะหกทุ่มพอดีเริ่มขึ้นตลอดรุ่งเลย นี่ก็ยังไม่ไม่หายนะยังเป็นแต่จะไป ถ้าหลงว่าจะเอาแล้วเอาเลย ต้องไปเวียงจันทน์แบบนี้ แต่จะได้แล้วก็ไป
ทองคำเช้า
ถ้าทำมันก็ยังไม่ดีฮะ
ทองคำเช้านี้ได้สิบสี่สิบเอ็ดสตางค์ผม
อะไร
ทองคำวันนี้ได้สี่สิบเอ็ดสตางค์ครับผม
เออถ้าเอาหมดแล้วเออ นะมาเลยเออนี่เห็นมานี่เห็นจำได้แล้วเออ
ไม่ได้ทำ
ไม่ถามก็จำได้
คนนี้ไม่ได้ทำ
เออ
เมียทำ
ไหน
สามีทำไม่เป็นเมียทำเป็น
เออเคยกับแม่บ้านว่าไงดี ถ้าไม่ ปฏิเสธได้หรือแม่บ้านทั้งคนทำแต่ตายปฏิเสธได้หรือ เออ เอาเข้ามาเข้ามา ที่ที่เราว่าไว้เป็นจุดห้าจุดนี้ เราทำระยะดีแล้ว ที่พอไปไปแล้วเราจะขยายทั่วประเทศไทย เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดทั่วประเทศไทยศูนย์ดวงตานะ นี่ก็เริ่มต้นจากบุรีรัมย์ไป ไปถึงอุตรดิตถ์ไปเวียงจันทร์จากนั้นจะค่อยกระจายออกเรื่อยๆนั่นถ้าเรายังไม่ตายทั่วประเทศไทย จะไม่หยุด ช่วยอย่างนี้ตลอดไปเลย เสร็จอ่ะดีให้พรให้พร อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจฉโตสัพเพภูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏานติ อายุวโนสุขังภาลัง แล้วออกเวลาเท่าไหร่ผู้กำกับพอดีเดี๋ยวแล้วออกเวลาเท่าไหร่
หลวงตาว่าเก้าโมงครับ
นะ
หลวงตาว่าเก้าโมงนะครับ
เก้าโมงพอดีนะ
ฮะ
เออเอาเก้าโมงเก้าโมงแล้วเราออกก็จะออกก่อนเราเราไม่ว่านะแต่เก้าประมาณเก้าโมงเราจะออกแล้วเท่านั้นละเอาเข้าใจกัน ด้านมันจะเต็มเลย อยู่ด้านจะเต็มเลยอะไรเงี้ย เต็มอยู่ด้าน เราฉลาดกับมันตลอด บักฆ่าเนี่ย
ได้เหยียบหาก่อน
ครูเขาถามว่าโอ้ยบอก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 เยอะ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 
นะ
ให้มันถาม ฟัง ให้กับให้ลุกขึ้นว่า
เสียงวาสนา
ค้างคาวแปลว่าอะไร พวกกันมาพวกกันนั่งรอฟังว่า ค้างคาวแปลว่าอะไร แต่ละน้อง พวกที่กระซิบมา กระซิบมา แปลว่าเหี้ย เขาก็ที่บอกแปลว่าเหี้ยอันนี้ก็ตอบค้างคาวแปลว่าเหี้ย เหี้ยแปลว่าอะไร เรารู้แล้วนะ เหี้ยแปลว่าอะไรเอาเอา พวกเดียว เหี้ยแปลว่า
มี
จมูกนี่ เหี้ยแปลว่าดังนี้ โอ้ยบักข้าเลยเอาเหี้ยเดียวแล้วรู้หมดแล้วนะ มันไม่รู้ โอ้โห ไปแล้วพวกดังนี้ เออไปแล้วไปแล้ว